วันนี้เราจะให้เงินแม่นันทาด้วยกติกาเดียวกับแม่อ้อย ไม่ต้องพูดแล้วไปเลย
กะทิแม่ควรหาผัวใหม่ไหมลูก
โอ้ไม่จำ
เดี๋ยวให้แม่เนี่ยเลือกหมูสามตัวแล้วเงินในนั้นจะกลายเป็นของแม่ เพราะหมูนี้เนี่ยคือเงินคุณวิทย์หมดเลย พี่ชนคือพี่สาวของ MadamPam ที่เราเนี่ยแม่ไม่เลี้ยง แม่บ้าผู้ชาย แม่เฝ้าแต่ผัว ก็เลยทิ้งลูกให้พี่ชนเลี้ยง เราจะให้พี่ชนเลือกหนึ่งกระปุกเงินในนั้นจะเป็นของพี่ชน ตาดีได้ตาร้ายก็ไม่ได้ <laughs> แม่เลือกเลยว่าแม่จะเอาอันไหนบ้าง
อ่า หนึ่ง
อ่า หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามเอาแม่เลือกสีทองแล้วนะ และพี่ชนเลือกหนึ่งอัน
แม่เอาเลือกเอาอันมีเงินอย่าหมดเลย
อ้าว
มีจะมีเงิน
มีทุกอันมีเงินค่ะทุกอันมีเงินค่ะ
มีทุกอันมี มี
เอาวันโน้นดีกว่า
มีเล็กมีน้อย
อันนี้นะอ่ะแม่เคาะค่ะว่าแม่จะได้ไปเท่าไหร่จากลูกเขยที่ไม่เคยให้ตังค์แม่เลย
อ่ะ
แล้วก็
โอ้ยให้ให้ทอง
ให้ทอง
ให้มอเตอร์ไซค์
แต่ลูกแม่ฟรี
อ่าแต่ฟรีไม่หักหรอกลูก
หูรูดหลวมหมดแล้วค่ะ พังหมดแล้วค่ะยี่สิบปีไม่เคยให้สินสอดอะไรเลย ได้ค่าตอบแทนอันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าตัว MadamPam แล้วกันนะคะ ตัวที่หนึ่งเริ่มค่ะ
ว้าว ยี่สิบ
เดี๋ยวแม่
ยี่สิบบาท
แม่
จ๋า
ทำไมแม่ไม่โลภบ้างอะ
ถือว่าดวงของแม่มันอยู่แค่นี้ค่ะ
พูดเหมือนรายการวงเวียนชีวิตเลย ต่อไปค่ะ อืม ทุบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุบเหมือนแค้นกูมาก เดี๋ยว
หนึ
หนึ่ง่พัน
ง หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
อืม
อ
อืม
อื
ืม
ม
จะใส่ร้อยก็ไม่ร้อยจะใส่พันก็ไม่พันอีกหนึ่งตัวหมูทองจะได้เท่าไหร่
แถม อ่ะตัว สอง ซับอุ้ยโอ้ อุ้ย
อืม
อุ้ยตายแล้วลูกเจ็บไหม
แม่แกงมากเลยอ่ะหนึ่ง
หนึ่งสองพัน้
โอ
อืม
ไอ้ยะได้สองพัน
เบ็ดเสร็จเป็น
สามพัน
สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจากผัว
อู้
MadamPam ก็คือคุณวิทย์แสนงอกนั่นเอง แม่คะแม่พอใจไหมคะค่าตัวลูกเนี่ยได้แค่นี้เองนี่คือสินสอดที่คุณวิทย์จะให้แม่
อืม ขอบคุณนะลูก <laughs> ทั้งสองคนค่ะ
ควรดีใจไหมบุญบารมีก็ไม่ได้แล้ว เรามาดูพี่ชนจะได้ไปจากคุณวิทย์เท่าไหร่ตัวที่พี่ชนเลือกอ่ะ
แต่ดวง
แล้วแต่ดวงว่าพี่ชนจะได้เท่าไหร่แล้วถ้ากระป๋องนี้พี่ชนได้เยอะกว่าแม่ทำไงอ่ะอ่ะ
โอ้ของพี่ชนโอ้ พร้อมยัง
หนึ่งสองสามหลกโอ้
สอง
เดี๋ยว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 มึงโอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีใจเหมือนถูกหวยหนึ่ง
สาม สามตัว
โอ้ย
สอง
ไม่ใช่ถูกหัวสาม
สาม
โอ
สามตัว
อะ
้
นั่น
ไรกันนี่
รางวัลใหญ่
เดี๋ยวคุณวิทย์เดี๋ยวอันนั้นแม่ได้เท่าไหร่นะ
สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
สามพัน หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่ะแล้วพี่ชนกระป๋องเดียวสามพัน
อืมเออแม่ได้เยอะกว่าตั้งร้อยยี่สิบ
แม่ก็ต้องภูมิใจ ค่าตัวหนูค่ะกูมีค่าแค่สามพันหนึ่ง เพื่อนกูไปทีหนึ่งสองพันรับประมาณห้าไม้ได้แล้วหมื่นหนึ่งงั้นปลอบใจแม่ไหมอีกสองตัวที่เหลือ
ให้แม่เลือกอีกอันหนึ่งอะ
เออ
ให้แม่เลือกว่าจะเอาตัวไหน
ตัวเดียวเท่านั้น
เออตัวเดียวไม่คลิปตาเลย
อ่ะ โอ้ตายแล้วตัวไหนขยิบตาวะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ่ะ
สามสองหนึ่ง
โอ้
ร้อยเดียว เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดแล้ว
อ่ะ สรุปวันนี้แม่ไม่เฮง
แม่ แม่ต้องไปเปลี่ยนชุดเป็นสีเขียวแล้ว
ได้ไปอีก สรุปวันนี้แม่ต้องแขวนป้ายและเสื้อตัวนี้สีเขียว ก็ให้ให้ไปหมดหมดเลยไหม
ให้แม่แต่นะ
ให้เหรอ
จ้า
ดีเหรอ
ดีจ้า
เดี๋ยวแม่บอกสั่งกูร้องเพลงค่าน้ำนมอีกยังไม่ถึงวันที่สิบสองสิงหาเลยแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงให้ละกัน
ให้นะคะ
ร้องเพลงค่าน้ำนมแล้วอ่า
เพียงเพียงเพียงมา
อันนี้คือความบันเทิงของยายทั้งสองนะคะ พี่สาวและก็แม่กูต้องทำยังไงล่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันพี่ชนได้ไปสามพันแล้วใช่ปะคุณวิทย์ฉันให้ยืมตังค์อีกสามพันเอาปะ
ไม่เอาไม่อยากเป็นหนี้
ฉันให้เธอยืมตังค์สามพันแล้วเธอก็เอาให้แม่ฉัน
อ่ะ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 
จะได้ดูแบบว่าเป็นลูกเขยที่ดีอ่ะ
เอาสิคะ
อย่างนี้พูดเพราะ อันนี้ให้ยืมคืนด้วยฉัน
ขอบคุณจ้า
สรุปแม่ได้ไปทั้งหมด
หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานให้ไปหมื่นห้าตอนนี้บอกเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันได้จากคุณวิทย์ไป
หนึ่งสองสาม
พันหนึ่งร้อยยี่สิบโอ้ยไม่ใช่หกพันสองร้อยยี่สิบ
สี่ ห้า หก
สองร้อยยี่สิบ
อืมหกพันสองร้อยยี่สิบ้
โอ
ได้จากลูกเขยและมอไซค์คันหนึ่งก็คุ้มและได้กูไปอีก คุ้มที่สุดเมียดีๆสวยดูดีมีชาติตระกูลกูก็ลูกพญานาหมื่นสวยไม่ไหว
อะไรนะลูกพญานาค
เอามึงด่าแม่กูเป็นพญานาคเหรอ
อ๋อไม่ใช่
แม่กูไม่ใช่ไม่ขีดไฟตาพญานาคนะคะที่จุดเสร็จแล้วเป็นกูออกมาเนี่ยคุณเวทแม่ได้ไปทั้งหมดวันนี้โอ้โหรวยนะเงินเดือนหมื่นห้ามานี่อีกหมื่นห้าแล้วพอเสร็จปุ๊บตัดแว่นให้อีกแล้วไม่รวมช้อปปิ้งอีกแล้วนี่ได้ไปอีกหกพันกว่าบาท มึง
อืม
รวยกว่าเงินเดือนกูอีก
ทั้งลูกทั้งลูกเขย
ตอนแรกแม่บอกอย่าเอาลูกเขยจน กลัวผู้ชายหลอกตอนนี้เราเป็นไงล่ะ
ไม่กลัวแล้วค่ะ
นั่งนับตังค์ไม่กลัวอะไรเลยแค่ตังค์นี้ทำได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ